สวัสดีครับ พบกันใน EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทยกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ไม่เพียงแต่จะพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังคงให้ความสำคัญ และมุ่งเน้นที่จะขับเคลื่อนภาคการเกษตรควบคู่กันไปด้วยครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตรวมถึงรายได้ของพี่น้องประชาชน และลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจครับ โดยดึงเอาภาคเอกชนเข้ามาร่วมทำงานกับภาครัฐอย่างใกล้ชิด ร่วมกันวางแผนพัฒนาภาคการเกษตรระยะ 5 ปี ภายใต้งบประมาณ 2,800 ล้านบาทครับ ทั้งนี้เพื่อให้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาการเกษตรในเขต EEC พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 สำเร็จตามเป้าหมาย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ จึงได้จัดทำแผนลงลึกถึงบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานราชการต่างๆครับ ให้สามารถนำไปปฏิบัติเพื่อให้ทุกกลไกนั้นเดินหน้าไปพร้อมกัน โดยสกพอ จะเป็นเจ้าภาพหลัก และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพร่วมจะร่วมกันเดินหน้าผลักดันโครงการต่างๆด้านการเกษตรร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ นอกจากนี้ครับภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาการเกษตรฉบับนี้ได้มุ่งเน้นในคลัสเตอร์ที่มีศักยภาพได้แก่ผลไม้ประมงเพาะเลี้ยงพืชสำหรับอุตสาหกรรมชีวภาพพืชสมุนไพรและเกษตรมูลค่าสูงโดยได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนแผนงานในระยะแรกก็คือปี 2566 ถึง 2567 มุ่งเน้นเตรียมการปรับโครงสร้างการพัฒนาการเกษตรด้วยเทคโนโลยีการเกษตรและดำเนินการพัฒนาคลัสเตอร์เกษตรที่มีศักยภาพครับโดยให้มีการเชื่อมโยงกับตลาดผู้บริโภคและอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ผ่านการทำงานแบบบูรณาการครับ ส่วนในระยะกลางช่วงปี 2568 ถึง 2570 มุ่งเน้นการดำเนินการให้เกิดการขับเคลื่อนการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสร้างมูลค่าให้กับภาคการเกษตรพร้อมทั้งต่อยอดคลัสเตอร์การเกษตรเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเป้าหมายสมัยใหม่เช่นบูรณาการงานวิจัยเพื่อผลิตนวัตกรรมอาหารและอุตสาหกรรมความงามเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในอนาคตการกำหนดมาตรฐานและกฎระเบียบในกระบวนการผลิตสำหรับอาหารฟังก์ชันและสารให้ประโยชน์เชิงหน้าที่และสินค้าเกษตรสำหรับอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพครับ ในระยะถัดไปก็คือปี 2571 เป็นต้นไปในช่วงนี้จะมุ่งเน้นให้เกิดนวัตกรรมทั้งในการผลิตและการพัฒนาสินค้าครับซึ่งจะต้องตอบโจทย์ความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของตลาดสินค้าเกษตรพร้อมทั้งตอบสนองต่อความต้องการอาหารรูปแบบใหม่ๆด้วย สำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินงานตามแผนพัฒนาภาคการเกษตรฉบับนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาคการเกษตรในพื้นที่ EEC ให้มีการเชื่อมโยงไปสู่ภาคเศรษฐกิจอื่นๆนั่นเองครับซึ่งนี่ก็จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาภาคการเกษตรของไทยต่อไป โดยเน้นพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดสินค้าเกษตรไทยครับซึ่งจะทำให้อัตราการขยายตัวมูลค่าผลผลิตมวลรวมภาคการเกษตรของ EEC เฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.5 ต่อปี และอัตราการขยายตัวรายได้เกษตรต่อแรงงานเกษตรของ EEC เฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.5 ต่อปี ตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2580 ครับ โดยในแผนฉบับนี้นะครับได้มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เสนอโครงการขับเคลื่อนอย่างครบวงจรรวมทั้งสิ้น 101 โครงการครับมีกรอบวงเงินรวมกันอยู่ที่ 2,845 ล้านบาท แบ่งออกเป็นงบประมาณจากภาครัฐ 1,535 ล้านบาท และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากภาคเอกชน 1,310 ล้านบาทครับซึ่งงบประมาณนี้นะครับจะใช้ใน 3 ยุทธศาสตร์ด้วยกันครับไล่เรียงกันเลยนะครับยุทธศาสตร์แรกยกระดับผลิตภาพการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ 596 ล้านบาทครับ 2. ยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มด้วยนวัตกรรมและการตลาด 845 ล้านบาทครับและ 3 ก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ภาคเกษตรและสร้างบรรยากาศเข้าสู่ธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ 1,404 ล้านบาทครับ ทั้งนี้หากแยกเป็นงบประมาณรายคลัสเตอร์ในคลัสเตอร์พืชสมุนไพรจะใช้งบประมาณอยู่ที่ 1,074 ล้านบาทครับต่อมาคลัสเตอร์ผลไม้นะครับอยู่ที่ 770 ล้านบาทคลัสเตอร์สินค้าเกษตรมูลค่าสูง 610 ล้านบาทคลัสเตอร์ประมง 232 ล้านบาทและคลัสเตอร์พืชสำหรับอุตสาหกรรมชีวภาพ 129 ล้านบาทครับ แผนพัฒนาภาคการเกษตรในพื้นที่ EEC ฉบับนี้จะเป็นแม่แบบในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนไล่มาเลยนะครับตั้งแต่การวางแผนการดำเนินงานการร่วมกันลงขันนำเม็ดเงินจากทั้งสองฝ่ายนั้นไปใช้ประโยชน์พัฒนาเชิงพื้นที่หากว่าประสบความสำเร็จนี่แหละครับก็จะเป็นโมเดลสามารถปรับใช้ในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยต่อไปได้เลยนะครับและนี่ก็คือ EEC จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้สวัสดีครับ